หลังจากที่ได้เรียนรู้หลักการใช้ Gerund Verb กันไปในคลิปก่อนแล้วนะครับ วันนี้จะชวนมาทำแบบทดสอบความรู้การใช้ Gerund Verb สิบ ข้อ ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ที่จะช่วยให้จำหลักการได้ เข้าใจความแตกต่างแล้วก็เอาไปใช้ได้อย่างมั่นใจนะครับ มาดูกันว่า สิบ ข้อนี้เราจะได้ไปกี่คะแนนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ข้อแรกนะครับ blank a pet is not my thing. My thing นี่แปลว่าแนวของฉัน ทางของฉัน หรือว่าสิ่งที่ฉันชอบนะครับ ไม่ใช่หมายถึงของของฉันนะ แต่เป็นสำนวนบอกว่าเป็นสิ่งที่ฉันชอบ อันเนี้ยทางฉันเลยประมาณนี้นะครับ ข้อนี้โจทย์กำลังบอกว่า การมีสัตว์เลี้ยง a pet คือสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่แนวของฉัน ไม่ใช่ทางของฉันเลยนะครับ ตอบอะไรดีครับ has have หรือว่า having A B หรือ C ครับ ข้อนี้ตอบข้อ ข้อ C นะครับ Having a pet is not my thing แปลว่าการมีสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ทางของฉันเลย ไม่ใช่แนวของฉันเลยนั่นเองนะครับ โอเค มาดูกันครับทำไมถึงตอบ having ครับ ข้อนี้เป็นการใช้ gerund verb นะครับ ก็คือกริยา ing ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเอง ตัวอย่างเช่นคำว่า drive อันนี้เป็นกริยานะครับ แปลว่าขับรถ ส่วน driving เนี่ยจะเป็นคำนาม แปลว่าการขับรถ โอเคนะครับ drive เฉยๆเนี่ยเป็นกริยาขับรถ driving เติม ing เข้าไปจะเป็นคำนามแปลว่าการขับรถ โอเคนะครับ แล้วก็เราใช้ gerund เมื่อประธานขึ้นต้นประโยค โอเค อย่างเช่น Speaking English is my cup of tea แปลว่าอะไรครับ การพูดภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก Speaking ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าพูดนะครับ หรือกำลังพูดนะครับ แต่เป็นคำนาม แปลว่าการพูดนะครับ การพูดภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก เหมือนกันครับ cup of tea นะครับ อันนี้ก็สำนวนเดียวกับ my thing นะครับ หมายถึงว่าสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เป็นความถนัดของเรา หรือสิ่งที่เป็นทางของเรานั่นเองนะครับ my cup of tea หรือว่า my thing นะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกันคำว่า having ไม่ได้แปลว่ามีนะครับ แปลว่าการมี เป็นคำนาม การมีสัตว์เลี้ยงนะครับ having การมี driving การขับรถ speaking การพูดนั่นเองนะครับ ถ้าขึ้นต้นประโยคต้องใช้ gerund ing แบบนี้นะครับ ข้อ สอง ครับ She suggested blank to the beach for the weekend. ตอบอะไรดีครับ weekend อันนี้แปลว่าวันสุดสัปดาห์นะครับ คือเสาร์อาทิตย์ ส่วน weekday ก็คือวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่าเธอแนะนำให้ไปที่ชายหาดในวันสุดสัปดาห์ ตอบอะไรดีครับ to go, going หรือว่า went A B หรือ C ครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อ B นะครับ She suggested going to the beach for the weekend แปลว่าเธอแนะนำให้ไปที่ชายหาดในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ โอเคทำไมถึงตอบ going ครับ เพราะว่าเราใช้ gerund เมื่อตามหลังคำกริยาที่ต้องตามด้วย gerund เท่านั้น มีอะไรบ้างครับ เช่น enjoy avoid consider admit finish practice keep แล้วก็พวกนี้นะครับจะตามด้วย gerund หรือ verb ing นะครับ แบบนี้นะครับ อย่างข้อนี้มีคำว่า suggested แปลว่าแนะนำให้คำกริยานี้จะต้องตามด้วย gerund เท่านั้นนะครับ เช่น I avoid eating spicy food ฉันเลี่ยงการทานอาหารเผ็ดคำว่า avoid ต้องตามด้วยอะไรครับ gerund คือ ing eating ส่วนถ้าเกิดเขียนว่า I avoid eat spicy food อันนี้ก็ผิดเพราะอะไรครับ เพราะว่า avoid ต้องตามด้วย gerund ing eat เป็น verb หนึ่งไม่ผันผิดนะครับ หรือ I avoid to eat spicy food ถูกไหมครับ อันนี้ก็ผิดเพราะอะไรครับ เพราะเป็น to บวก verb หนึ่ง อันนี้ก็ใช้กับ avoid ไม่ได้นะครับคำกริยาพวกนี้นะครับ ต้องใช้กับ ing เท่านั้นนะครับ ข้อ สาม นะครับ I chose blank early to watch the sunrise sunrise ก็คือดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าฉันเลือกที่จะตื่นเช้าเพื่อจะไปดูดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตอบอะไรดีครับ to wake up waked up waking up A B หรือ C ครับ ข้อนี้ตอบข้อ ข้อ A นะครับ I chose to wake up early to watch the sunrise ฉันเลือกที่จะตื่นเช้าเพื่อไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อนี้คำกริยาบางคำนะครับ จะต้องตามด้วย to บวก verb หนึ่งไม่ผันเท่านั้น โอเค ข้อเมื่อกี้คำกริยาบางคำต้องตามด้วย gerund เท่านั้นถูกไหมครับ แต่ข้อนี้เป็นคำกริยาที่ต้องตามด้วย to บวก verb หนึ่งไม่ผันเท่านั้น โอ้โอเคนะครับ ต่างกันนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน เช่น agree to decide to expect to plan to want to need to พวกนี้นะครับจะต้องตามด้วย verb หนึ่งไม่ผันนะครับ เช่น we expect to arrive at the airport around three p m แปลว่าเราคาดว่าจะถึงสนามบินประมาณบ่ายสามโมง expect ต้องใช้ to บวก verb หนึ่งนะครับ สมมุติถ้าเขียนแบบนี้ล่ะ we expect arriving at the airport around three p m ได้ไหมครับ ผิดนะครับ เพราะว่า expect ต้องใช้ to บวก verb หนึ่งไม่ผันเท่านั้น ใช้ arriving แบบนี้ใช้ gerund ไม่ได้นะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกัน I chose ต้องใช้ to บวก verb หนึ่งไม่ผันนะครับ chose waking up ไม่ได้นะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ The key to success blank hard ตอบอะไรดีครับ ข้อนี้กำลังบอกว่ากุญแจสู่ความสำเร็จเนี่ยคือการทำงานหนัก ตอบอะไรดีครับ Is work, is working, to work A B หรือ C ครับ ข้อนี้ตอบข้อ ข้อ B นะครับ The key to success is working hard กุญแจสู่ความสำเร็จ success คือความสำเร็จนะครับ คือการทำงานหนักนั่นเอง ทำไมตอบ is working มาดูกันนะครับ ใช้ gerund เมื่อเป็นส่วนเสริมของ verb to be อ่าอย่างนี้นะครับ verb to be ใช้ด้วยตามด้วย gerund นะครับ ทีนี้ดูยังไงว่า verb to be บวก ing แบบนี้เนี่ยเป็น gerund ที่แปลว่าคือจุดๆๆไม่ใช่ continuous ที่แปลว่ากำลังจุดๆๆนะครับ ตัวอย่างเช่น My biggest fear is speaking in public. สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือการพูดในที่สาธารณะอ่าแบบนี้เป็น verb to be บวก ing แต่ความหมายเป็น gerund นะครับ แปลว่าคือแล้วก็คำนามนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าประธานไม่ใช่บุคคล โอเคนะครับ The, my biggest fear แปลว่าสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดเป็นคนไหมครับ ไม่ใช่คนนะครับ ต่อมา verb to be จะแปลว่าคือนะครับ ไม่ใช่กำลังนะครับ คือจุดๆๆคืออะไร แล้วก็ ing จะเป็นคำนามการพูด ไม่ใช่คือพูดนะครับ คือการพูด โอเค อีกแบบหนึ่งครับ continuous she is speaking to the manager แปลว่าเธอกำลังคุยกับผู้จัดการ ต่างกันยังไงครับ ประธานเป็นบุคคลได้อ่าอย่างข้อนี้เป็นเธอใช่ไหมครับ she verb to be แปลว่ากำลังจุดๆๆเธอกำลังทำอะไรครับ ing เป็นคำกริยากำลังพูดคุย เธอกำลังพูดคุยกับผู้จัดการ โอเคนะครับ สังเกตว่าถ้าประธานเป็นบุคคลเนี่ยจะเป็นกำลังทำอะไรบางอย่าง แต่ถ้าประธานไม่ใช่บุคคลนะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะหมายถึงคือแล้วก็คำนาม อย่างข้อนี้ประธานเป็นอะไรครับ โจทย์ของเรา The key to success คือกุญแจสู่ความสำเร็จ เป็นบุคคลไหมครับ ไม่ใช่บุคคลนะครับกำลังพูดถึงกุญแจสู่ความสำเร็จเนี่ยคืออะไรครับ ก็คือ is การทำงานหนัก working แปลว่าการทำงานหนักกลายเป็นคำนามนะครับ ไม่ใช่ว่ากุญแจนี้กำลังทำงานหนักนะครับ ไม่ใช่กุญแจคือการทำงานหนัก โอเคนะครับ verb to be จะแปลว่าคือและ ing จะเป็นคำนาม ส่วนแบบนี้จะเป็นบุคคล แล้วก็กำลังทำอะไรบางอย่างนะครับ ข้อ ห้า แล้วนะครับ She is thinking of blank her house this year ตอบอะไรดีครับ ข้อนี้กำลังบอกว่า เธอกำลังคิดที่จะขายบ้านของเธอปีนี้นะครับ ตอบอะไรดี sells to sell หรือว่า selling A B หรือ C ครับ Sells to sell หรือ selling ข้อนี้ตอบข้อ C นะครับ She is thinking of selling her house this year. เธอกำลังคิดที่จะขายบ้านของเธอในปีนี้นั่นเองนะครับ มาดูกันครับว่าทำไมตอบ selling นะครับ ใช้ gerund เมื่อตามหลัง preposition นะครับคำว่า preposition คืออะไร คือคำที่ใช้บอกสถานที่ บอกเวลา บอกทิศทาง บอกเหตุผลหรือบอกอื่นๆหลาย ๆ อย่างนะครับ มีอะไรบ้าง เช่น in on at by with without about from for of after between พวกนี้คือ preposition หมดเลยนะครับ จะต้องตามด้วยคำนามไม่ใช่กริยานะครับ เช่น is in the car มันอยู่ในรถ in เป็น preposition ตามด้วยคำนามคือ the car หรือ is on the table on เป็น preposition ต้องตามด้วยคำนามมันอยู่บนโต๊ะนะครับ อย่างข้อนี้ก่อนช่องว่างมี of เป็นอะไรครับ เป็น preposition ใช่ไหมครับ ต้องตามด้วย gerund คือคำนามนะครับ ing คือขายนะครับ การขาย เธอคิดถึงการขายบ้านของเธอปีนี้ โอเคนะครับ preposition ตามด้วย gerund ตัวอย่างเพิ่มเติม I'm excited about traveling to Japan next week. ฉันตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นสัปดาห์หน้า about เป็นอะไรครับ เป็น preposition ใช่ไหมครับ ตามด้วยอะไรนะ คำนามคือ traveling คือการไปเที่ยว การท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดเขียนว่า I'm excited about travel to Japan next week ผิดเพราะอะไรครับ เพราะว่าอันนี้เป็น verb หนึ่งไม่ผันนะครับ เป็นคำกริยา ต้องตามด้วยคำนามไม่ใช่กริยานะครับ about traveling ไม่ใช่ about travel นะครับ ข้อ หก ครับ We ended up blank our trip due to the tight budget. ตอบอะไรดีครับ เขาบอกว่าเราลงเอยด้วยการยกเลิกทริปของเรานะครับ เนื่องด้วยหรือว่าเนื่องจากงบประมาณที่จำกัดนะครับ ตอบอะไรดีครับ Cancelled to cancel หรือว่า canceling A B หรือ C ครับ ข้อนี้ตอบข้อ ข้อ C นะครับ We ended up canceling our trip due to the tight budget. เราลงเอยด้วยการยกเลิกทริปของเรานะครับ เนื่องด้วยหรือว่าเนื่องจาก due นะครับ tight budget tight แปลว่าแน่นครับ หรือว่าตึงนะครับ เมื่อผสมกับคำว่างบประมาณนะครับ ก็จะกลายเป็นงบที่จำกัดนั่นเองนะครับทำไมตอบข้อนี้มาดูกัน เราใช้ Gerund Verb นะครับ เมื่อตามหลัง phrasal verb phrasal verb จะต้องตามด้วย ing เสมอนะครับ phrasal verb คืออะไรครับ คือกริยาวลี เป็นการนำคำกริยากับส่วนเสริมเนี่ยมารวมกันทำให้เกิดความหมายใหม่ขึ้นมา ตัวอย่างเช่น give up Give up มาจากคำสองคำคือ give ที่แปลว่าให้เป็นกริยาแล้วก็ up เป็นส่วนเสริมนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าให้บนนะครับ แต่แปลความหมายใหม่ว่ายอมแพ้หรือว่าล้มเลิก ตัวอย่างเช่น He decided to give up smoking. เขาตัดสินใจ <coughs> เลิกสูบบุหรี่นะครับ Give up เป็น phrasal verb ต้องตามด้วย ing ต้องเป็น smoking ถ้าเกิดเขียนว่า he decided to give up smoke แบบนี้ผิดนะครับ เพราะว่า smoke เป็นอะไรครับ เป็น verb หนึ่งไม่ผันนั่นเองนะครับ ข้อนี้ผิด Give up phrasal verb ต้องตามด้วย ing โจทย์ของเราครับ มีคำว่า ended up แปลว่าอะไรครับ ลงเอยนะครับ ในที่สุดแล้วนะครับ ลงเอยนะครับ แล้วก็ตามด้วย gerund คือ canceling นะครับ ing เราลงเอยด้วยการยกเลิกนะครับ การยกเลิกทริปของเรานะครับ เนื่องจากงบประมาณที่จำกัด phrasal verb ตามด้วย gerund นะครับ give up smoking ended up canceling นั่นเองนะครับ ข้อ เจ็ด ครับ We blank in Madrid after blank all night ตอบอะไรดีครับ อันนี้มี สองคำตอบนะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยมาถึงเมืองมาดริดหลังจากที่ขับรถมาตลอดทั้งคืน ตอบอะไรดีครับ arrives หรือแล้วก็ drives หรือว่า arrived กับ driving หรือ arriving กับ drove A B หรือ C ครับ ข้อนี้ตอบข้อ ข้อ B นะครับ We arrived in Madrid after driving all night. เรามาถึงมาดริดหลังจากขับรถมาตลอดทั้งคืนนะครับ ตอบนี้เพราะอะไรครับ มาดูกัน We นะครับ ประธานคือ we ใช่ไหมครับ เราต้องตามด้วย verb หนึ่งไม่ผันหรือ verb สอง เช่น we arrive ดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับ arrives เติม s แบบนี้ต้องเป็น he she it นะครับ หรือ verb สอง คือ we arrived นั่นเองข้อนี้นะครับ arriving ได้ไหม ถ้าเกิดเป็น arriving นะครับ ต้องมี verb to be นำหน้า เช่น we are arriving หรือ we were arriving ข้อนี้มีไหมครับ ไม่มี verb to be มาให้ตอบ arriving ไม่ได้นะครับ ส่วนช่องที่ สอง ครับทำไมเป็น driving ครับ เพราะใช้ gerund เมื่อตามหลัง preposition เอ๊ะมีด้วยเหรอครับ อ๋อ นี่ไง after นะครับ preposition หลังจากที่จุดๆๆต้องตามด้วย gerund นั่นเองนะครับ ข้อ แปด ครับ It may blank tomorrow, so bring an umbrella. ข้อนี้กำลังบอกว่าพรุ่งนี้อาจจะมีฝนตกให้นำร่มมาด้วยนะ ตอบอะไรดีครับ It may rain, it may rain หรือ it may raining A B หรือ C ครับ ข้อนี้ตอบข้อ A นะครับ It may rain tomorrow, so bring an umbrella. ทำไมตอบข้อ A ครับ มาดูกันคำกริยาที่ตามหลัง modal verb ต้องเป็น verb หนึ่งไม่ผันเสมอ modal verb คืออะไรครับ คือกริยาช่วยนะครับ แบบนี้นะครับ may, might, shall, should, will, would, can, could, must, ought to พวกนี้นะครับต้องตามด้วย verb หนึ่งไม่ผันเสมอนะครับ อย่างข้อนี้มีคำว่าอะไรครับ may ใช่ไหมครับ อาจจะนะครับ modal verb ที่ต้องตามด้วย verb หนึ่งไม่ผันจึงต้องตอบข้อ A นะครับ ไม่ใช่เติม ed ก็ไม่ได้ เติม ing ก็ไม่ได้นะครับ หลัง modal verb ต้องเป็น verb หนึ่งไม่ผันเสมอ ตัวอย่างเพิ่มเติม He might join us at the meeting tomorrow. เขาอาจจะเข้าร่วมการประชุมกับเราในวันพรุ่งนี้นะครับ might เป็นอะไรครับ modal verb ตามตามด้วย verb หนึ่งไม่ผัน might join, may rain นั่นเองนะครับ ข้อ เก้า ครับ She is afraid of blank into the deep sea. ตอบอะไรดีครับ เขาบอกว่าเธอเนี่ยกลัวการดำน้ำเข้าไปในทะเลลึกนะครับ หรือลงไปในทะเลลึกนั่นเองนะครับ ตอบอะไรดี dive, diving หรือว่า driving A B หรือ C ครับ dive, diving, driving ข้อนี้ตอบข้อ ข้อ B นะครับ She is afraid of diving into the deep sea. เธอกลัวการดำน้ำลงไปในทะเลลึกนั่นเองนะครับ ทำไมตอบ diving ครับ เพราะว่าเราใช้ gerund เมื่อตามหลัง adjective บวก preposition นะครับ ตัวอย่างเช่น She is worried about driving at night. เธอกังวลเรื่องการขับรถตอนกลางคืนนะครับ worried เป็น adjective แปลว่ากังวลนะครับ กังวล about preposition ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ preposition ต้องตามด้วยคำนามนะครับ คือการขับรถนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกันครับ มีคำว่า afraid of afraid เป็น adjective นะครับ แปลว่ากลัวนะครับ กลัวอะไรครับ กลัว of เป็น preposition ต้องตามด้วยคำนามคือ gerund นะครับ แปลว่ากลัว กลัวการดำน้ำนั่นเองนะครับ ส่วนคำนี้ driving แปลว่าการขับรถนะครับ เป็นคำหลอกนะครับ มี r แปลว่าขับรถ ไม่มี r แปลว่าดำน้ำนะครับ ถ้าบอกว่าฉันกำลังขับรถต้อง I'm driving ไม่ใช่ I'm diving นะครับ อันนี้คือดำน้ำ อันนี้คือขับรถนะครับ adjective preposition gerund นะครับ worried about driving, afraid of diving โอเคนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ She tried blank him, but his phone was off. เธอเนี่ยพยายามโทรหาเขานะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ของเขาเนี่ยมันปิดอยู่นะครับ ตอบอะไรดี to calling, to call on หรือว่า calling ครับ A B หรือ C ครับ ข้อนี้บอกว่า she tried ตอบข้อ C นะครับ She tried calling him but his phone was off. เธอพยายามโทรหาเขาแต่ว่าโทรศัพท์ของเขามันปิดอยู่นะครับทำไมตอบข้อ C ครับ มาดู choice ก่อน ข้อ A to calling ผิดไหมครับ ผิดเพราะอะไรครับ to ต้องตามด้วย verb หนึ่งไม่ผัน to ing แบบนี้ไม่ได้นะครับ ผิด ต่อมา to call on โอเค ข้อนี้จริงๆแล้วก็ถูกต้องตามหลักการนะครับ แต่ว่าทำไมครับ แต่ว่าผิดตามความหมายนะครับ call on ไม่ได้แปลว่าโทรหานะครับ แต่แปลว่าแวะไปเยี่ยม หรือว่าเรียกร้องอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งข้อนี้เขากำลังบอกว่าเธอเนี่ยโทรหาเขาไม่ใช่เธอเรียกร้อง หรือเธอแวะเยี่ยมนะครับดังนั้นข้อนี้ to call เนี่ยเฉยๆได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น to call on เนี่ยความหมายผิดนะครับดังนั้นแปลว่าคำนี้สามารถใช้ได้ทั้ง she tried to call him หรือ she tried calling him ก็ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าคำกริยาบางคำเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกับ gerund แล้วก็ to บวก verb หนึ่งไม่ผัน เช่น begin like love hate try อันนี้ครับ try อันนี้เป็น ed นะครับ start prefer continue พวกนี้นะครับตามด้วย gerund ก็ได้ calling ก็ได้ หรือ to บวก verb หนึ่ง to call ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม I hate doing the dishes. ฉันเกลียดการล้างจาน อันนี้เป็น hate ตามด้วย gerund ก็ได้ หรือ I hate to do the dishes. ฉันเกลียดการล้างจาน I hate to บวก verb หนึ่งไม่ผันก็ได้เหมือนกันนะครับคำพวกนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ วันนี้เรียนอะไรบ้างครับมาทบทวนกันนะครับ อันแรกคือ Gerund Verb คือกริยา ing ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามนะครับ เช่น drive เป็นกริยาแปลว่าขับรถ ส่วน driving เป็นคำนาม แปลว่าการขับรถนะครับ ต่อมาใช้ gerund เมื่อเป็นประธานขึ้นต้นประโยค เช่น Speaking English is my cup of tea. การพูดนะครับคือคำนามนะครับ speaking การพูดภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก ต่อมาใช้ gerund เมื่อตามหลังคำกริยาที่ต้องตามด้วย gerund เท่านั้น เช่น enjoy avoid consider admit finish practice keep นะครับ พวกนี้ต้องตามด้วย gerund นะครับ เช่น I avoid eating spicy food. ฉันเลี่ยงการทานอาหารเผ็ด avoid ต้องตามด้วย eating นะครับ เป็น gerund นะครับ ต่อมาคำกริยาบางคำต้องตามด้วย to บวก verb หนึ่งไม่ผัน เท่านั้น เช่น agree to decide to expect to plan to want to need to พวกนี้ต้องเป็น verb หนึ่งไม่ผันนะครับ เช่น We expect to arrive at three p m. เราคาดว่าจะไปถึงตอนบ่ายสามโมง ไม่ใช่ expect arriving นะครับ expect to arrive ต่อมาใช้ gerund เมื่อเป็นส่วนเสริมของ verb to be เช่น My biggest fear is speaking in public. สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือการพูดในที่สาธารณะนะครับ สังเกตว่าจะไม่ใช่กำลังทำนะครับ เพราะว่าประธานไม่ใช่บุคคล และ verb to be แปลว่าคือ ing จะเป็นคำนามนะครับ อย่างข้อนี้ประธานคือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดไม่ใช่คนนะครับ แล้วก็ verb to be คือคือ แล้วก็ ing เป็นคำนามแปลว่าการพูดนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่า สอง ข้อนี้ครับ จะรู้ได้อย่างไรว่าคำไหนต้องตามด้วย gerund คำไหนตามด้วย verb หนึ่งไม่ผันนะครับ เทคนิคที่พอช่วยได้คือให้จำเป็นกลุ่มคำที่คุ้นเคยครับ เช่นคำว่า keep ครับ จำว่า keep walking คุ้นๆไหมครับอ่า keep walking finish cooking enjoy eating ก็ได้ practice speaking จำเป็นกลุ่มคำแบบนี้ครับเวลาเจอข้อสอบ อ๋อ keep keep อ๋อ keep walking แปลว่าใช้กับ ing ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ finish cooking อ๋อ finish ใช้กับ ing enjoy eating enjoy ใช้กับ ing หรือ practice speaking อ๋อ practice ใช้กับ ing แบบนี้นะครับ พยายามจำเป็นกลุ่มคำที่คุ้นเคย อย่าจำคำเดียวนะครับ เช่น keep practice แบบนี้มันจะลืม จำเป็น keep walking practice speaking finish cooking enjoy eating ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับให้จำเป็น agree to decide to ให้จำเพื่อนมาด้วยนะครับ อย่าทิ้งเพื่อนมัน agree to จำเป็นกลุ่มคำนะครับ ไม่ใช่ agree decide expect แบบนี้มันจะลืมนะครับ ให้จำเป็น agree to need to want to plan to แล้วค่อยตามด้วย verb หนึ่งไม่ผัน เพราะอะไรครับ เพราะว่าหลัง to ต้องเป็น verb หนึ่งไม่ผันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาครับใช้ gerund เมื่อตามหลัง preposition นะครับ ซึ่ง preposition เนี่ยต้องตามด้วยคำนามไม่ใช่คำกริยานะครับ เช่น I'm excited about traveling to Japan next week. ฉันตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นสัปดาห์หน้า about เป็น preposition นะครับ ต้องตามด้วยคำนามคือ traveling การไปเที่ยวนะครับ ไม่ใช่ travel นะครับ ต่อมาใช้ gerund เมื่อตามหลัง phrasal verb นะครับ เช่น he decided to give up smoking. Give up เป็น phrasal verb นะครับ ไม่ใช่แปลว่าให้บนนะครับ แต่แปลว่าเลิกนะครับ เลิกสูบบุหรี่ smoking นะครับ ไม่ใช่ give up smoke นะครับ smoking ต่อมาใช้ gerund เมื่อตามหลัง adjective บวก preposition นะครับ เช่น she is worried about driving at night. Worried เป็น adjective แปลว่ากังวล preposition about นะครับ ตามด้วย ing คือคำนามการขับรถตอนกลางคืนนะครับ ต่อมาคำกริยาบางคำสามารถใช้ได้ทั้งกับ gerund และ to บวก verb หนึ่งไม่ผัน เช่น begin like love hate try start prefer continue นะครับ เช่นตัวอย่าง I hate doing the dishes หรือ I hate to do the dishes ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาคำกริยาที่ตามหลัง modal verb ต้องเป็น verb หนึ่งไม่ผันเสมอ มีอะไรบ้างจำได้ไหมครับ May, might, shall, should, will, would, can, could, must, ought to นะครับ พวกนี้ต้องตามด้วย verb หนึ่งไม่ผันเสมอ เช่น He might join us at the meeting tomorrow. เขาอาจจะมาร่วมประชุมกับเราวันพรุ่งนี้ might join เป็น verb หนึ่งไม่ผันเสมอนะครับ ถามว่าจำได้ยังไงครับ อย่างข้อนี้นะครับ กริยาที่ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ แนะนำว่าพยายามทำโจทย์เยอะๆนะครับทำบ่อยๆ แล้วก็ดูหนังซับภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเจอบ่อยๆนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันคือ ตอบยังไงก็ไม่ผิดถูกไหมครับ ตอบ doing ก็ถูก ตอบ to do ก็ถูกนะครับ ส่วน modal verb เนี่ยแนะนำว่าให้ท่องจำจนขึ้นใจนะครับ มีแค่ สิบ คำเองนะครับ ท่องจำก็ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็เจอบ่อยมากในชีวิตประจำวันแล้วก็ในข้อสอบนะครับ แล้วก็หลายคนพลาดไปตอบผิดนะครับ เพราะว่าจำไม่ได้นะครับ พยายามฝึกท่องจำให้ขึ้นใจนะครับ สิบ คำนี้ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ Her passion for blank made her famous. เขาบอกว่าความหลงไหลในการร้องเพลงของเธอเนี่ยทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดัง ตอบอะไรดีครับ sing, singing หรือว่า sing a song พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอช่วยกดไลค์คนละหนึ่งครั้งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ